สวัสดีครับอาเจียง Channel นะครับผมวันนี้ ได้ มา ผ่านทางบ้านของ คุณยายทองคูณ เห็นข้างๆอยู่เมื่อกี้ แล้วก็เลย อัดคลิปมาว่าทำอะไรบ้าง มาดู เซอร์ไพรส์ สวัสดีครับ สวัสดีจ้า
โอ้สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
มาแบบไหนคะ
อาเจียง Channel นะครับมา
อ๋ออากินใช่ไหม
อ่ามา
อ่ะมากินขนม
จ้าเชิญนะครับ
กินขนมจ้า
ดูครับแม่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 ชื่ออะไรนะ
แม่ชื่อแม่บัวคำ
บัวคำใช่ไหมครับ
บัวคำทองทองคำ
บัวคำทองคำ
ทองคูณอ๋ออันนั้น
บัวคำโต
ทองคูณครับผม <laughs> จ้า
แม่ แม่นั่นน่ะชื่อคุณยายทองคูณ
คุณยายทองคูณนะจ้าจำกันได้เนาะคุณยายทองคูณ
เออ
นะครับ
เออ
อันนี้คุณแม่บัวคำผมจะเรียกชื่อช้างตลอดว่าคุณแม่บัวคำ
เออชื่อ
บัวคำนี่เป็นชื่อควาน
ชื่อควานชื่อแม่ควาน
ครับ ชื่อแม่ควานนะครับ ส่วน ช้างชื่อ
ดูหัว
ยายทองคูณ
ทองคูณนะครับจำทองคูณนะโอ้ยทองคูณก็ดัง
ยายทองคูณ ทองคูณก็ดัง
จ้า
ทองคูณไม่ดังเหรอ
<laughs> ทำอะไรกันครับวันนี้ทำอะไรกัน
วันนี้ล้างผลไม้ไว้รอรับแม่แม่
โอ้ จ้า จ้า ก็จะอะไรในช่วงประมาณ
บ๊ายบาย
บ่ายๆเนาะจ้าบ่ายๆ
บาย
บ่าย วันนี้ก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้แล้วก็เห็นว่าทำอะไรกันเนาะจุกเงี้ยเงี้ยก็เลย ก็เลยมา <laughs> นี่ฮะมีแต่รุ่นอาวุโสซินะครับรวมกันแล้วก็น่าจะประมาณ เอ่อถึงสามร้อยปีไหมครับเนี่ย
ไม่ถึงหรอกไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงไม่ถึงนะ
ไม่ซื้อ
นี่มาทำไมเธอ
โอ้มาเล่น
ไม่มีบ้านอยู่กับเขาเลยคะ
ไม่มี
ไม่มี <laughs> ไม่ไม่ได้ไม่ค่อยสบายจ้ะพี่พี่สาวของ
ค่ะ
ของฉันไม่ค่อยสบาย อืม นะก็นี่นะครับเป็น
มัน
บริบทนะครับรอบๆบ้านของคุณยาย
บรรยากาศ
นะครับ
พอดีน่ะบรรยากาศ
คุณยายก็อยู่ใกล้ๆกับเนี่ยใกล้ๆกับคุณพลาย
พอดี
วันนี้พ่อพลายไม่อยู่เนาะ พ่อพลายจะอยู่ตรงนู้นนะฮะที่กำลัง
พอไฟ
สร้าง
ไอ้
เอ่อ
ไปทางไหนไม่รู้เขาเอาออกเพราะว่าเขาทำก่อสร้าง
พลายชุมพล นะเพราะก่อสร้างไอ้ หอระฆังอยู่ครับเพราะว่าคุณยายอยู่ใกล้ๆวัดนะครับคุณยายเป็นช้างธรรมะธรรมโมมากครับ <laughs> อยู่ใกล้วัด นี่ฮะคุณยายนะครับ
ไปคนนานแล้ว
นี่ครับคุณยาย อันนี้ก็ จะสร้างเพิงอีกบอกครับพี่ควาน
ดูนะมอ
กันแดด
กันแดดให้อีกเนาะบังแดดบังแดดเป็นเป็น
ยายก่อนยังไม่มีเพลิงเลย
จ้าเป็นสแลมเนาะเอาสแลมก่อน
เออ
แม่แม่เขาคอมเมนต์มาว่าคุณยาย
สแลมก่อน คุณยายเราอ๋อได้ได้
ก็เลยจะทำให้คุณแม่
อ่า คุณยายนี่ เอฟ ซี เยอะนะคุณยายนี่ เอฟ ซี เยอะมาก
โอ้ย
อ่าเยอะจริงๆนะ
จะว่าดุงมาบุญหรอกกูด่ะ ฮะ
คุณยายเยอะก็จะก็จะสแลมก่อนเนาะอันนี้เอายูคาก่อนนะครับยูคานี่ก็ <laughs> ไปตัดขโมยเขาริมทางมาใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ขโมยอยู่ขายบุญถึง
ยูคาแกเยอะยูคาที่นาแกเยอะ
ที่นา
ไม่รู้นะอยู่ริมทางถนนนะ
เออ
ตัดเอามาเลย
อันนี้ของเขาเองเอง
พูดแล้วแล้ว
<laughs> แล้วก็ตัดของของยายมาเองนะครับของแม่ควานเองเพราะแม่ควานก็ปลูกยูคาอยู่
มันไปกระดานไหนคะเนี่ย
นาวิ
ป้อนผลไม้
นอน
ง่วงก็ง่วงแล้วอิ่มแล้วก็
แล้วก็บิด
อืม
ง่วงแล้ว
แต่อุ่นเนอะ
คนแก่
ก็ธรรมดาธรรมชาติอยู่แล้วนะครับของผู้สูงวัยนะ
อืม
สูงวัย
ดูขนาด
กินแล้วก็หลังตาหย่อนลงแล้ว
อายุหก อายุหกสิบเอ็ดแล้วคุณยาย
หกสิบเอ็ดแล้ว หกสิบเอ็ดนะ
เออพอ
โอ
กิน
คุณ
เค
ก็กินหลับ
ดูสิมัดนั้น
กินกินแล้วกินเลย
เอ๊ะพอ
ดูตาเขากระพริบกระ
ๆป้อนลงไป
พอก็
อ
พริบแล้ว
แต่ดอกบิงเอะเนอะ
ืม
เขาง่วงเลยน่ะ
เคยคุณเทออนหน้าดอกไอจูออนไปรถเลย
หกสิบเอ็ดก็ต้องรุ่นราวคราวเดียวกันกับเรา
ไอตูนนายคุณยายดู
ใช่ไหมครับคุณยาย
ฮะ ยายกูตูน
อ่าหลังยายเอง
หลังยายเนาะ
อันยายกู
ยายเจ็ด
ยาย
เจอแม่เออ
เจ็ดสิบสี่เข้าเจ็ดสิบสี่
ยายเจ็ดสิบสี่แล้ว
ค่ะ
ก็
แม่หนูไม่ตัด
ก็ตั้งแต่ผมเกิดมาก็
อ๋อ
เห็นอยู่นะ
ใช่ไหม
อืม
คุณยายหกสิบเอ็ดแล้ว
ตอนนั้นก็ถ่ายอยู่แต่ถ่ายไปแล้วคือ memory มันเต็มผมก็ไม่ได้ถ่ายเป็นเต็มที่เลยอันนี้ก็เป็น
ใน
ดูเขา
เต็มที่แล้วก็เห็น
ในเวลาอะไรนะใช่ไหม
เขาจะง่วงอ่ะน่ะ
แล้วก็เห็นยายๆมาด้วยนะฮะมีทั้งยายนี่นะฮะมารู้สึก
ดูตาเขา
ให้กำลังใจคุณยายทองคูณ
ว่าอบอุ่นนะฮะ อากาศเย็นด้วย อากาศค่อนข้างสบายเนาะเพราะว่าเราอยู่ที่สูงตรงมันสูงด้วยลมมันก็โกรกมาของยายก็เลยครับแต่ตอนนี้เอาสแลมมา
แต่ว่า ความความเร็วเน็ตนะตั้งยี่สิบ แต่ว่า เหมือนกับเครื่องไอบาลองหลักกัน
มา มามุงให้คุณยายอีกนะครับ
บ้านบ้านคุณยายทองคูณมันเล็กไป
ใช่จ้ะ
เวลาแดดมาก็ร้อนคือเก่านั่นแหละ
เนี่ยน่าจะรื้อออกเลยอันนี้รื้อออกหมดเลยเนาะ
หรือถ้า
รื้อเลย
หรืออะไรทำราคาคุณขา
ครับก็ก็จะมี เอฟ ซี ก็ช่วยช่วยส่งคะแนนมา
ตอนนี้กำลังเก็บคะแนนอยู่
เก็บคะแนนครับเก็บคะแนนเยอะๆนะครับเพื่อเราจะได้นี่ฮะ
เวลาแดดมาหรือฝนมามันก็ไม่พ้นหรอกเปียก
นี่ก็รื้อออกหมด ก็ดูก็ดูโครงสร้างแล้วสูงเกินแล้วก็
นะจ๊ะ อืมแต่มัน
ไม่สามารถที่จะบังแดด
แล้วมันแคบด้วย
ทางด้านทิศใต้ด้วยเพราะว่าแดด
ง่วง
ช่วงฤดูหนาวมันอยู่ใต้
ใช่
แดดมันก็ส่องไปเนาะ
แดดเข้าทุกทาง
อ่ะฝากแม่แม่ เอฟ ซี นะครับก็เป็นกำลังใจด้วยนะครับให้กับช่อง
คุณยายทองคูณ family
คุณยายทองคูณ family ช่องนี้เขามีผู้ติดตามเยอะกว่าผมอีกนะอ่ะฝากด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะนะครับเป็น
คงนอนแล้ว
สะพาน เป็นสะพานบุญให้อ่ะ
เราบิดแล้ว
เดี๋ยวไม่รบกวนแล้วเดี๋ยวให้คุณยายไปหลับก่อนนอนก่อน
ง่วงก็ <laughs> ก็ลืมตาดู
<laughs> ยายก็ไม่ง่วง
คุณยายฮะ
คุณยายทองคูณ family นะครับ
ยายทองคูณท้องใหญ่
ท้องใหญ่มาก กินเยอะ
กินเยอะ
อ้วน
พันธุ์เขาเป็นอย่างนี้ด้วยนะ หุ่นเขาอ่ะ
อืม จ้า
ไอ้เพื่อกัดกวนนะดิอาปติเนาะ
เออ
อืม
โอ้ยมันแก่แล้วมันไม่ติดแล้ว
อืม
ไอ้ไอ้เขา
นะคุยนะที่เคย
นะกล้วยเนาะ
อืม
อายุเกินไว้กะ
มีลูกไม่ได้
ทับกับไอ้บะบึน
อืม
นี่ฮะ
เขาหมดเวลาแล้วจะมีลูกได้ดอก
ไวทอง
ไม่ทอง
ว่าชอบ
เอาขุดขุดขุด ทำงานกันขุดครับ
หมด
ขัดไปแรมให้คุณยายก่อน
จ้า
ยังไม่มีทุน
เดี๋ยวลองคิดก่อนก่อนอาจารย์
เออไอ้กระเต้า เอาแม่เอฟซีเราซีกัน
เราแต่ว่าบนเนี่ยไอ้ละห้อย
<laughs> นี่ครับผม
นะบนบอลพอดีเลยเผื่อบ้าน
อืม
นะบนบอลตะโกนไลพอดีเลย
<laughs>
ปูไอจุนไหนดิ
เตอร์เนี่ยโดเซน
อืม
เอออาจจะช่วงบ่ายอาจจะโกะจัง
ที่
อืม
ช่างครับนี่เป็น
ฮันแม่มันปล่อยอยู่นะ
ช่างระดับคือต้นไม้ที่มันงอฮะ สามารถที่ดัดตรงได้นะฮะ
ป่วยจีโรหางนาว
วันนี้ต้องหาคะแนนค่าช่างแล้ววันนี้
หาคะแนนค่าช่างให้ได้นะวันนี้นะ หาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง อาเจียง Channel ด้วยนะครับ ช่องสมชายมรี เอ็ม ซี ศูนย์พจน์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่
คุณแม่ทองคูณ
ทองคูณ
ทองคูณ
นะฮะ
family
ทองคูณ family นะครับผมทองคูณ family นะจ๊ะนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ก็จะ on air on live นะครับ ก็ในเป็นในช่วงเวลา อ่าประมาณบ่ายๆเนาะ
ช่วงบ่ายสองบ่ายสามนะคะ
ช่วงบ่ายสองโมงทุกวันนะครับผม
ไปสองไปสามนี่แหละ
ก็ จะได้เป็น สะพานบุญแล้วก็ได้ช่วยเป็น ทำหลังคาให้กับคุณยายด้วยนะครับ
จัด
กันศาสตร์ด้วยก็ก็สูงเกินไปมันไม่มี มันหมาแหงนไม่ใช่หมาแหงน สุนัขแหงนมัน อาจจะ มันแหงน น้อยเกินไปมันต้องแหงนมาเยอะๆเนาะโอเคครับผม ฝาก อีกครั้งนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ
แม่เราไม่ได้ตามดอกว่าฮะ